ไปใส่บัตร นี่ไปใส่บัตรไป นี่คือไต่ท้องคือเปียกนี่นี่คือเก่าเลยลูกพี่ สวัสดีนะครับทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์เด้อ แล้วยังหญ้าสองเส้นมันก็ย่อมา ไป ค้ำหน้าค้ำหลังไป มือบ่อเก่าเด้อคุณปูยังอยู่บ่อเก่า น้ำเราเริ่มออกแล้วน้ำแตกแล้ว นี่อันนี้ทั้งเลยน้ำข้างบ่อทั้งน้ำหยัง ไปใส่เอาเอา ลีลาเก่าละลีลาเดิมของคุณปู่นั่นแหละแกจะไปไหนบุ อ่ะมากอไก่ทิม เรียนที่สองคันนะพี่น้องมันนี่มาเรียนหลายคัน มีรถอยู่สามคันแต่วิ่งสองคัน คันหนึ่งจอดแล้วนี่รถทีมงาน รถบริษัทจอดแล้ว อ่าเฮ้ยยิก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 ย่าไปดูพี่ อ่า เอาดินทรายไปก่อนเตะ ดินขาวๆบ่เอาเตะ ฮะ บ่เอาดินขาวๆ ฮะจากดินทรายไปขายก่อนเตะ
ฮะ
เอาดินทรายไปขายก่อนเตะ
อันดินขาวๆอันไปหาหมองลงแล้ว
ไม่พูดเอาวะ
มันอยู่ ปล่อยรถ
ฮะ
ว่าล่อล่อ
รอยัง
เจ้านี่
เอาไปลงใส่ดินขาวๆ
วัดหน้า ขาวแล้วมันเหลือ
ดินขาวๆได้แต่มันดี ดินทรายนี่ก็ดีเหมือนกันว่าดินทรายแดงๆนี่ อ๋อลูกพี่เราสิลอกก็หนาถึงมันไปก่อน
แล้วเปลี่ยนดินตอน
งามเลยมันไส้ล้วนๆเนี่ยไส้แดงล้วนๆเลย ไส้ล้วนๆ ไป กินข้าวอีกดิ โอ้ยเราจะเปิดกล้องมาไม่ได้พอคลิปกินข้าวอีกแล้ว
ไอ้มองเหรอ
เอ้ยบุรุษเกียรติพี่รถนี้นะคุณ เราจะไปแต่งขอบสาคุณเดียว
แจ้งข้างไปเอาเด้เด้
ไป
เด้
กองเลื่อนบ่
ก็เด็ด
สู้กองรถไว้เฮ็ดคู่สาแม่นเตะ
แม่จ๋าเลยนะคะ ไม่เป็นแบบนี้
เราสิลอกก็นานี่ละนี่นี่นานี่สั้นนี่ ว่าเราสิคู่หยอกเลย
เปลี่ยนดิน
เปลี่ยนดินไหม กดคู่ลงไปต่ำอีกก็ได้นี่นี่นี่สูงโพดอยู่นี่ จักเที่ยวคือรถมาหน่อยขั้นแท้ ยี่สิบ เดี๋ยวจักเที่ยวแล้วพอ คือไก่แล้วแล้ว น้ำสิน้ำมันออกบ่อติให้น้ำฝนให้น้ำหยัง ฮะ น้ำซุ่มน้ำไม่ใส่ น้ำบอก
น้ำที่เขาจงไว้เด้แต่ว่าอันนี้ออกก่อน
อืม อันนี้บ่ใส่นี่บ่ น้ำอยู่ใส่น้ำจงมาสิมีมือนั่น มันแห้งเบิดแล้วเด้ล่ะ
แม่นบ่
เออน้ำออกบ่อมั้งมันมันคือบ่ใสว่ะ น้ำออกบ่อเด้อพี่น้องแต่มันไม่ใส มันเป็นเพราะเหตุใดคือดินคืองามไม่น้ำคือบ่ใส ที่ขี้ตมบ่นี่ลูกพี่ ตัวห่างเข้าไปอยู่ว่ะ อืมอยู่สั่นเป็นบุคคลสั่นสอง เพิ่นว่าจันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายดีๆนะแกล้งหน้าแกล้งหลังเลยว่าที่ไล่ตาว่าที่เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ เอาแบบบ่ไล่ตาก็ได้ ดินขาวๆนี่ดีเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นคือดินหินปูนนี่แหละ แน่นตึ๊บเลย อะไร มันเป็นดินหินปูนเด้อเอาไป เทที่พื้นเฮือนเพื่อยังนี่เวลาแห้งมานี่แน่นตึ๊บปานเทคอนกรีต เนี่ย มันจะเปียกๆแน่หน่อยเปียกๆว่าถ้าไปเหยียบ โบราณด้วยกันนี่แน่นจริงๆ หญ้าบ่เกิดพร้อมเอาใส่เดินเอาใส่เอาใส่เดินบ้านเดินหยังนะ เอ้ยบดอาทิตย์ถนนก็ดีดีว่ะเนาะดินแบบนี้ แน่นไปเลยเด้ พี่แกเปลี่ยนดิน แก้วดินออกแก้วดินขึ้นไป เพราะแก้วดินใส่ออกไปเลย เพราะว่ามันจังสิอยู่น้ำแล้วว่า อืม งานว่าหลายมันยี่สิบเที่ยวแล้วว่ะเอาไปยี่ก่อนยี่สิบเที่ยวเซิบๆว่อมรถ มันสิยื้อถึงลูกพี่ฮอดก้นบ่อของเจ้า มือยาวปานนี้ติ แต่บ่ถึงแล้วก็น่ากดลงอีกชั้นหนึ่ง สุด สุดข้อกัก ควันก็ตุ้ยๆคือเก่าหั่นล่ะซ้ำซ้ำเก่านั่นล่ะควันก็ได้บ่หลายบ่น้อย คือพี่ว่าก็สิเฮ็ดเทอร์โบมันใหม่อยู่เทอร์โบไปหยังบ่ พูดขึ้นไป ถ้าคุณปู่เก่าๆนะไปหาลุยงานหนองเนาะคือสิเป็นตาเบิ่งดีว่ะ ตีนก็บ่ดีขาก็บ่ดีเนี่ยลงลงขุดหนองให้เบิ่งนะปู่ เนาะเอาเราไปลุยขี้ตมเล่นขี้ตม ไปหมุนหน้าหมุนหลังอยู่กลางขี้ตมคืออยู่ กำลังสิเป็นหูบสาแต่ว่ายังบ่เป็นดอกพวกยังอีก ดินมาเลื่อนขึ้นทึกหนึ่ง ดินยังหลาย เรียบมาเท่าละหน่อยเถอะพี่เอาหลายๆนิดเดียว แก้ก็ยืนคุ้มเลย แก้ไม่โค อืม ไม่ใช่อีก พาเบิ้งมุมพี่เบิ้งมุมพี่เบิ้งมุมพี่ เรามุมนี้กันบ้างวันนี้ แค่แม่นเอาป่ามาปล่อยก็คือจะไม่ได้กินดอกป่าพี่น้อง เบิ่งสาเราดูเบิ่งสาเราเฮ็ดเลือกดูเลือกคักเลือกแน่ นะ เออก็ไม่โคตรได้สุดมือยังบ่ถึงอยู่เนาะ เอาป่ายังมาปล่อยสิได้กิน ว่าเลี้ยงปลาอหย่าง เลี้ยงปลาเลี้ยงปลายังดีพี่น้องคันซ้ายไงปานนี่ ประมาณจัก สามไร่นี่ล่ะสามไร่หรือสี่ไร่นี่ล่ะสานี่นี่ ที่เราเฮ็ดใส่กันกับสาหน่วยถึง พี่ขึ้นไปดูพี่ อ๋อ น้ำก็สิอยู่ระหว่างกันไอ้ปูนขาวๆนั่นล่ะ มันจะตัดสโลปให้ดูแกว่า อืม มันดาดอยู่อยู่ติลูกพี่มันสิบ่สไลด์ลงมาคือเก่าติ อ๋อ อ๋อ ภาษาได้นี่ก็คือลูกพี่แล้วสิอยู่อีกโดนนี่ดอกอีกเป็นปีสองปีพุ่นล่ะมันสิเบิดสานี่นี่ เพราะว่าคันได้คันได้งานถ้าได้งานใหญ่น่ะน่าสิเบิดไปไวอยู่แต่นี่งานบ่ใหญ่งานเทื่อละ สามสิบเทื่อละสี่สิบเทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบนะ มีงานสองร้อยสามร้อยเที่ยวบ่ค่อยบ่ค่อยนั่น งานทุกมื้อนี่ก็น้อยหน่อย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย งานบ่น้อยดอกรถแมคโครมันทั้งหลาย อ่ะพอพอข่าวๆซะก่อน วันนี้รถไม่เยอะมันก็แล่นซ้ำนี่ล่ะ ต้องมาแต่งไป มือละยี่สิบ คันนี่ก็อยู่ได้แล้วล่ะรถบ่มีงวดเนาะคุณปู่ ถ้าใครมีงวดก็หากันไป เบิดงวดแล้วพอจะได้คันใหม่ แต่บ่อยากมีงวดก็ต้องซื้อรุ่นนี้บ่อยากได้ดีก็ซื้อรถมีงวดรถงามมีงวด อ่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะให้คุณปู่เราเฮ็ดงานก่อน บ่มีงานหวือหวาวืดวาดดอกมื้อนี้บ่มีงานหวาดเสียวดอก ผมมีแต่รถเล็ก บ่ก็บ่เวียนแรงง่ายๆ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับโอ้น้ำมันไฮดรอลิกเก็บขึ้นไหลครับลูกพี่ ย่อยโยดๆเลย